ครับสวัสดีครับที่นี่ครับช่องยาหม่องเชฟทัวร์บ้านนอกนะครับวันนี้ก็ มี พี่ๆยูทูบเบอร์นะครับช่องไปเรื่อยเปื่อยนะครับซาเล้งเดอะซีรี่นะครับมาเยี่ยมฟาร์มผึ้งนะครับผม นี่นะครับ นะครับ ซาเล้งเดอะซีรี่นะวันนี้มาเยี่ยมฟาร์มผึ้งนะนี่นี่พี่ปอครับทีมงานนะครับผม
อุ้ย พี่พร้อมเดินลงบ่อแล้วนะ
นี่นะฮะ พามาดูไข่ผึ้ง ของสวนตากระยายนะครับ ท่านใดสนใจฟีโรโมนผึ้งไขล่อผึ้งนะครับเสน่ห์ล่อผึ้งก็ ทักมาสอบถามได้นะครับจำหน่ายไม่แพงนะครับผมที่ฟาร์มเราจำหน่ายไข่ผึ้งจำหน่ายน้ำผึ้งด้วยนะครับ นี่นะฮะ
ก็อย่างนี้แหละอุปกรณ์ที่เขาป้องกันเนี่ย
ครับผม
ยืนเป็นหุ่นด้วย
ทำฟิโรโมนเองด้วย
ทำเอง
ตัวหล่อ
ทำยังไงอ่ะ
มีอยู่ที่บ้าน
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปดูก็ได้
มีหลายขั้นตอนมีหลาย
อ๋อมีหลายขั้นตอนในการทำมันเป็นน้ำเหรอครับหรือเป็นผง
เป็นน้ำด้วยเป็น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 แบบคล้ายๆสบู่เนี่ยเป็นไข่ไข่ที่เป็นเป็น
นี่คือประตูบ้าน
ประตูบ้าน
ทางเข้า
ทางเข้า
ยอด
แต่ช่วงนี้มันมัน มันกลับเข้าป่าไปหมดนะช่วงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้ขอขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครอยากจะลองเลี้ยงผึ้งนะลองติดต่อมาในเบอร์โทรที่ขึ้นทางด้านหน้าอยากจะมาซื้อฟิโรโมนอะไรอย่างนี้อยากจะไปลองทำก็ไม่ได้เสียหายอะไรไม่ได้แพงชุดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมโอเคคลิปหน้านะครับอยากจะไปที่ไหนคอมเมนต์กันมาเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพ่ออีกครั้งนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ